Fint.
Den
Mhm. Nu kan du dra ur den där.
สวัสดี ค่ะ
Jag ska inte lägga den här.
วันนี้เจอกันอีกแล้วนะ คะดิฉันครูจ๋าจาก ThaiinSweden ค่ะ
Så här.
วันนี้เรามีเมนูพิเศษมานำเสนอให้กับทุกท่านค่ะ
Ja, det
นั่นก็คือ mjölkkaka อันนี้จะเป็นพื้นที่ในการที่เราผลิต mjölkkaka อันนี้จะเป็นโบสถ์เก่านะคะ ที่ทุก คนใน
Ja, de här vart väl
หมู่บ้านเนี่ยสามารถที่จะมาใช้ได้ แต่ต้องทำความสะอาดหลังจากนั้น ซึ่งมีพิเศษก็คือมีเตาเผาค่ะ อันนี้เป็นเตาเผาแบบโบราณค่ะ ที่เป็นการทำขนมปัง ซึ่ง
Snart kommer de babymemerna.
จะมีบางทีจะหมู่บ้านละสองสามจุดก็แล้วแต่ตรงนี้นะคะ และนี่คือวิธีการทำค่ะ จะเป็นการทำกิจกรรมอะไรในครอบครัวด้วย ซึ่งสนุกสนานกับเด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นที่จะชอบมาทำอุปกรณ์จะมีหลายอย่างหลายชนิดแล้วแต่รูปแบบหรือว่าแล้วแต่เขาเรียกว่ารูปทรงของขนมนะคะ อันนี้ยันหนีซึ่งเป็นเป็นข้อทดลองของเรา
Professionell. <laughs>
ในการทำ
Jag flyttar hemma.
Hur ska man börja?
Ja, nu har vi gjort degen
อืม
och den har jäst lite.
Ja, men jag
Och då är det att få dem så runda som möjligt så blir de så fina som möjligt.
อันนี้เขาจะพยายามทำขนมให้เป็นวงกลมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะพอทำขนมจะง่ายกับการที่จะทำและให้มันสวยด้วย อืม
Och så får de vila.
Ja,
แล้วให้พักไว้ค่ะ
fint.
ตอนนี้ดิฉันจะลองทำดูนะคะ
Ja.
Mhm.
Ja, ja.
Godkänt.
Mhm.
Är det godkänt?
Ja.
Va? ผ่านค่ะ
Pan.
Och sedan ska du dela
Eh,
degen igen eller?
den där ska få vila ett tag till, så ska vi göra de här om elden är klar.
Mm? Okej.
Just det.
Är det elden är klart?
Kom och kolla om elden är klar. Jag vet inte.
Hur vet man det att elden är klar?
Eh, jag vet inte. <laughs> Den ska bara vara stark och fin.
Varmt.
Ja.
Aha, okej.
Men annars då ser man, är det för lite, ja, då måste man elda mer och så blir en kanske lite dålig.
Aha, bröd.
Eh, eller så har man för mycket eld och då blir den bränd och så får man sänka värmen och så lite mindre.
Ups.
กรณีไฟเนี่ยก็คือบางทีประสบการณ์เนี่ย ประสบการณ์จะทำให้รู้เองโดยที่ไม่ต้องมีอะไรเขาเรียกว่าตัววัดเออมันจะบอกยากนิดนึง
มันบอกยากเนาะ
แต่เย็นนี่บอกว่า ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดไฟมันร้อนไปก็จะขยับไฟออก ถ้ามันเย็นไปก็จะเพิ่มไฟ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะทำยังไง
Tre sista.
อันนี้เป็นการทำขนม แบบโบราณนะคะ
Nej, fyra.
อันนี้เป็นเตาที่เผาโดยที่จะต้องเตรียมไม้หรือเตรียมถ่านมาเองนะคะซึ่งกรณีถ่านก็จะมีตามมาเลยค่ะฟืนไม่ใช่ถ่านขอโทษฟืนเห็นไหมคะเขาจะมีเขียนชื่อไว้ค่ะทุกคนจะต้องมี
ฟืน
ความซื่อสัตย์
Nej, det är bara honom som ni på kanterna.
ด้วยในการที่จะต้องมาทำอันนี้สำคัญมากฟืนของตัวเองหมดแล้วไปเอาของคนอื่นไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดดังนั้น แต่ละครอบครัวเห็นไหมเขาจะเขียนไว้มี X หนึ่ง
Ja, ni kan hämta hit.
ก็จะเป็นถ่านเป็นเป็นไม้ฟืนตรงนี้ แต่ละครอบครัว ของเราจะเป็นตรงนี้นะคะฟืนของเรา
เดินพี่พอเดินไปเลยก็ได้
ฟืนของเราจะเป็นตรงนี้ ฟืนของเราจะเป็นตรงนี้นะคะ
Då kan ni bara, ni kan hålla i dem så ska jag kasta in dem.
ไปดูเย็นนี้สิ
Jag ska bara göra det här klart.
ตอนนี้ยันมีทำพื้นที่ตรงนี้ให้มันกว้างขึ้น
โอ้
ให้มันกว้างขึ้น
ว้าว Jaha, gör man så? Så det finns plats i mitten då?
Ja.
เพื่อที่จะมี พออธิบายได้เลย มีพื้นที่
ก็เวลาก่อไฟเนาะพอมีถ่านถ่านมันแดงแล้วเนี่ยเขาก็จะ
Eh, en till också.
เขี่ยนะใช่ไหมครับถ่านไว้รอบๆด้านข้างเพื่อที่จะตรงกลางก็จะมีพื้นที่ในการทำขนมปังแล้วเขาก็จะเอาฟืนเขาใส่โดยรอบ
ไว้รอบๆอืมไว้รอบๆ
อืม
เป่าขี้เถ้าออกไป
เป่าให้ไฟ ลุก
Nu måste vi bara få det här att brinna ännu mer.
เดี๋ยวฮะ
อ๋อ
Några till också.
เราจะต้อง
Stark eld.
ต้องการไฟอีกนะครับจะได้ให้มันร้อน ตอนนี้เราช่วยกันเนาะคนละไม้คนละมือ เด็กๆช่วยกันคนละไม้คน ละมือ
Så, nu.
เอาได้ได้แก่
Ja, nu ska vi bara få det här att börja brinna ordentligt. För det, jag kan stoppa in armarna och där är för kallt. <laughs>
อืม มีอุปกรณ์เนาะ จริงๆเตาแบบนี้ที่เมืองไทยน่าจะทำได้เนาะ
เนาะน่า จะทำได้
Jag tror man kan göra den här i Thailand då.
นะ
Ja.
Det borde gå.
Mm.
อ๋อถ้าใครอยากจะทำพิซซ่าหรือว่า Visst man kan baka pizza här också,
สองอุปกรณ์เนาะ
Ja.
eller hur?
Ja.
ถ้าอยากทำพิซซ่าอะไรก็ใช้เตาคล้ายๆเดียวกันนะครับ
Det är så här när vi gör på pizza.
อุ่นอุ่น
Just det.
ของทิ้ง
Ja.
Bageriet.
เดี๋ยวว่าเจ๊ไม่ใช่ อุ่นมากเลยค่ะเห็นไหมไม่สบายไหมคะเพราะข้างล่างนี่หนาวเนาะข้างล่างนี่จะเย็นแต่พอสุมไฟเดี๋ยวสักสักแป๊บนึงก็จะจะร้อนความเย็น เนาะ
อืม
เป็นเทคนิค ให้เอาไอ้กระดาษหนังสือพิมพ์ใส่เพื่อให้มันไฟมันเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงค่ะเพราะไฟจะต้องลุกรอบๆยันนี่บอก
ไฟลุก ต้องร้อนเนาะพอสมควร
ค่ะต้องร้อนพอ วันนี้เราทำขนมอยู่อยู่ห้าลิตรนะคะ อยู่ห้าลิตร
Myrkaka นี่เป็นของที่เราชอบกินมากแล้วก็
ชอบมาก
ทำให้แบบเพิ่งเสร็จเนาะ
ใช
อุ่นๆหรือ่ว่าร้อนๆเนี่ยเราก็ทา
Känns det.
ทาเอ่อเรียกว่าอะไรอะ smör
อืม
อะไรนะภาษาสวีเดน
เดี๋ยวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เนย
เนยอ๋อเนยนิ่มๆดูสิคะไฟ
โอ้ร้อนมากเลยตอนนี้
อ๋อ
โอ้
Ja.
อืม
จริงแล้วเมืองไทยเราน่าจะทำได้นะเตาแบบเนี้ยแล้วก็
นะ
Nu ska vi se.
Okej. Ja.
Ja.
De här kan gärna jäsa ännu mer, men eftersom det är så mycket så kommer det ta lång tid innan vi har bakat.
ลงที่
Då får man börja även om de inte är helt klara.
อืมจริงๆเราก็จริงๆเราสามารถปล่อยทิ้งไว้ให้มัน พองขึ้นกว่านี้อีกได้แต่พอดีว่าเราต้องทำเยอะวันนี้เราก็ ต้องรีบทำ
Och då gör vi ett, som min farmor lärde mig, man börjar på mitten och ut, mitten och ut. Och så väldigt mjukt, den ska inte trycka.
อืมเหมือนกับที่เอ่อ
Mitten.
คุณย่าเขาสอนเขาตอนเขาเป็นเด็กเนาะก็คือมันต้องเริ่มจากตรงกลางก่อนแล้วก็ขยับออกไป แล้วก็ไม่กด
Vi behöver de där tunna som...
รุนแรง
Ah.
ได้ไหม
Nej, de tunna, de här.
เริ่มได้
แล้วอันนั้นอ่ะ
ครับ
อืม
Och nu gör vi dem små. Man brukar göra dem mycket större, men det är enklare att göra inte så stora.
อืม just det นี่เขาเราก็ทำแบบแผ่นเล็กๆเนาะมันจะได้ง่าย ง่ายขึ้นถ้าแบบแผ่นใหญ่ก็ทำได้แต่มันก็จะยากนิดนึง
ไม่ไปนั่งดู
Och sen när man då har gjort den ungefär lagom, då tar man så att det blir några hål. Så att annars då blir det ett stort bröd
Just det. อืม
som pita bröd.
เอ่อไม้ตรงนี้เขาจะทำให้เป็นรูนะตรงกลางเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาใส่ในเตาแล้วเนี่ยมันจะพองใหญ่ขึ้นเพราะถ้าเกิดทำเป็นรูเนี่ยมันก็จะ ขนมปังก็จะไม่พองขึ้นนะครับ
Mm.
อ๋อ Just det.
Den här.
พี่พี่มีไหม เมื่อกี้เห็นพี่โทรมา ได้ค่ะ
Ja, det är många och roligen äh, många tittar på det här. <laughs> Jag såg Josefin också.
Aha.
Kanske det, kanske det blir några <laughs> över till äh, <laughs>
Jäklar vad folk det var.
ja, till Gnarp <laughs> på tisdag.
Inte svär. Johannes,
Järnspikarn springer.
Johannes, de hör dig så svär inte.
Ja, jag vet.
Mm.
Och nu när man gör, eh, när man har bakat mycket, då gör man dem så här stora.
อืม
Ja, just det.
Då går det fortare, men
Josefin Bertil.
det här är lättare.
Josefin säger hej Jenny.
Tack Josefin!
Ja. <laughs>
<laughs> Nu ska vi se.
อืม
Bra läge.
อ๋ออันนี้เป็น ไม้
Ah, yes.
Vi är nyfikna, ครูมีบอก Oh.
อันนี้จะเป็นกวาดด้วยระวังไม้
Oops. Då blir det fint. Nej, Pippa, var försiktig med det. Just det. Ja.
Så.
จะกวาดตรงกลางก่อนนะคะซึ่งจะเป็นงาน
Nu får vi se.
Man kollar så att den ligger lös.
Okej.
Och där.
Så. Ja. Och sen hur länge blir den där inne då?
Det beror på hur bra eld man har.
Okej.
Eh, men det här, nu är det ju första och då kan det vara för varmt där under.
อืม
Just det, ja.
Men direkt man ser att det börjar bubbla upp lite så lossar man lite grann.
อืม
Okej. อ๋อ นี่ก็คือเป็นแผ่น แรกนะมันก็จะร้อนนิดหนึ่งตรงตรงพื้นใช่ไหมครับ
Snurrar runt.
เพราะนั้นก็อาจจะต้องช่วยมันขยับ ใช้ไม้ตัวนี้ขยับนะครับ
Då kan vi kolla. Ja, den är inte för varm där under, det är bra.
ว้าว อ๋อ
Då kan man vara lugn.
เราก็สามารถดูได้เนาะว่ามันร้อนแค่ไหนก็ถ้ามันไม่ไม่ร้อนมากก็ก็ทำต่อได้ Så det är varmt och det brinner, alltså man säger ju att det,
Då, då blir det inte gott heller.
nej.
Och det är jätteviktigt att man inte har kvar mycket mjöl. För då blir det gult och smakar illa.
Jaha.
Det går ju bra med mjöl som är i degen, men inte mjöl som ligger ovanpå.
Okej. Inte utanför. Nej.
Nej.
อืมปกติก็ก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแป้งใช่ไหมครับก็ต้องไม่ให้มีแป้งเยอะไอ้ตรงนอกขนมปังนะมันจะทำให้รสชาติไม่อร่อย
Och det är nästan lite för kallt, för det borde vara klart.
อือ ฮึ
Men nu får vi bara grädda längre.
Ja.
Men när man har full gång då går det fort.
อ๋ออันนี้ก็พอดีมันไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะก็ใช้เวลานานนิดนึง
För man vill att de ska bli brun både under och ovansidan.
อือฮึ อ๋อถ้าสมมติต้องการให้เราต้องการให้มันสีออกน้ำตาลน้ำตาลทั้งข้างล่างและข้างบนก็ยกมันนิดนึงนะครับเพื่อให้มันร้อนเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันจะร้อนมาก วันนี้ gör vi fem liter hur lång tid kan
Eh, ja,
räknas då att ta?
om vi är duktiga kanske tre timmar. Men
<laughs> Tre timmar! <laughs>
ja.
เอาเมียดูพี่
Vad räknas som fem timmar?
Jag tror jag är nästan i.
Ja.
Och nu, då kan Fred hjälpa till.
Ja.
Då sopar du.
Okej, sådär.
Så, och så vänder vi på den och så sopar du här. Och så en gång till där. Så. Och då kan man låta här, då brukar man,
Ja.
Nej, nu käkar vi.
när man bakar många så får de ligga och bli kall innan man stoppar i förpackning. Men nu är alla hungriga så.
เดี๋ยวก็
Ja, nu äter vi direkt en gång.
Ja,
Visst har vi smör också?
i, ja,
เยอะ พอ
Pojkarna, hämta
i
สมา
smör.
degen, där finns det smör och mjölk.
Den här lilla blommiga.
De här är färska.
Mera av mig.
พอเราทำ ขนม อะไรพวกนี้
Är den god, Jonas?
อะไรอะไรรู้
Mm, här går.
เหรอ
Bra.
Pulver.
อืม
Jonas, kan du säga gott på thailändska?
K.
อร่อย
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 Aroi.
เยี่ยมอร่อยมากครับ
อร่อยครับเซ kan du säga อร่อยครับ
Aroi ครับ
Bra, Johannes.
ได้แล้วแต่
Du kan ju thailändska nu.
Ja.
Härligt.
Jag kommer.
เราจะเอาไอ้อะไรนะ
Ja.
พวกนี้มาด้วยครับเนย
เนยเนาะ นม โอ้โห ดูเด็กๆเรามีเด็กๆ
วอชั่นนะ
เพียบเลยมาช่วยนะครับ
เนย
แล้วก็
เฮ้เฮ้ย
Men jag stoppade ner smaken tyckte jag.
Vadå?
Smöra väl med tummen.
เออแน่
Nej.
Ja, bra.
Ja.
ถ้ากินเลยทันทีนี่จะอร่อยมากๆค่ะขอ confirm เลย
Så,
โอ้
vi kan lämna den här.
อร่อยไหมครับน้องเฟรฟ
เด็กๆจะชอบมาก
Hjulen måste jag åt med Magnus.
เด็กๆจะชอบมาก
เด็กๆชอบกินมาก
Nej, då blåser det.
Det luktar jättegott หอมมากเลยนะครับ
Jo, jag
อร่อยมากๆเลย
เราก็จะมาแจกกัน
Jajamän, nu käkar vi. เดี๋ยวจะกินเผื่อนะครับครูมี
Ja.
ชอบมากเลยเป็นเป็นขนมปังที่ที่ดิฉันชอบมากๆเลยค่ะมาทุกทีที่นี่ที่อมเสลค่ะพอดีทำพิกัดไปด้วยจะต้องกินทุกที
Också.
Är det slut?
Ja, det finns fler. Ja.
Vänta, jag hinner inte baka. Så.
โอ้ย
ดูเนื้อมัน พ่อพ่อมาดูเนื้อก่อน
Snabbare än om du gör det.
Ja.
โอ้ อร่อยมาก
หอม
Jag tur att jag inte äter
อืม
อร่อย
mer.
หอมมากๆเลย
มาก อืม
Nej.
Då går det.
เดี๋ยวลูกก็
คุณมีบอกน้ำลายไหลแล้ว เดี๋ยวกินเผื่อนะครับคุณมี
ครับผม
<laughs> อุ๊ปส์
เดี๋ยวรอแป๊บนะน้องจะอะไร
Vill inte brinna.
เดี๋ยวรอแป๊บนะ
Då gör vi så här.
เราจะเอาอุปกรณ์อะไรมาด้วยเพื่อที่จะมาทำเสร็จอุ่นอุ่นร้อนๆเนี่ย
อืม
เด็กๆหนุ่มๆอะไรก็
De där, de får stanna, för vi behöver inte sopa någon mer.
วันนี้เราตัดสินใจทำห้าลิตรเนาะนมห้าลิตร ซึ่งปกติแล้วเนี่ย จะใช้เวลาสามชั่วโมง ถ้าเก่ง <laughs> แต่วันนี้อาจจะสี่หรือห้าชั่วโมงทั้งคืนเลย
Ja.
สนุกสนานกัน
อืม
Det är lite jobbigt.
น้องเพชรเอานี่ไหม
Visst är det gott, Edvin?
Ja.
Mycket?
Nu är det gott.
อร่อยครับ
Härligt.
Aroi ครับ
Bra!
เยี่ยมเอ็ดเดน
<laughs>
Ja, men
พ่อแม่
Nej, låt dem ta. Det är pallen.
ต้องพี่ทองอ่ะพี่ทอง
det är bara en liten bit.
แม่ทำให้นะ
Fortsätt med
Nu kommer väl med.
เดี๋ยวอะไรคงมาแม่
Och stoppa, nej förlåt.
พ่อไปก่อน
โอเคอันที่สองมาแล้วครับ
Om man tar lite.
ระวังนะลูกนะพี่พอเอานี่ไหม
โอ้
Nej,ครับ Va? Ta händerna för
อืม
Josefin hoppas det finns kvar till er då. Att ni smakar.
อืมอร่อยมากค่ะ
Ja, det luktar jättegott.
เด็กกินเอ๊ะอร่อยไหมลูก
Får jag smaka?
พี่พ่อกินด้วย
Ta den där, åh, munfull.
Mm.
จะกินเผื่อนะคะ อืม อร่อยจริงๆด้วย
Mm, gott.
สามารถที่จะแช่แข็ง
Just det.
Man kan frysa upp.
Jo, frysa ner.
Ja, så ner med
Frysa ner. Mm. <laughs> Frysa upp.
Tina upp.
<laughs> Tina upp och frysa ner.
เราสามารถที่จะเอาใส่ในช่องแข็งไว้
Eh,
พอจะเอากินก็คือ เอามาใส่ไมโครเวฟแค่แป๊บเดียว
Mm.
คือ Om man ska
ah,
Mikro.
vi brukar inte värma i ugn utan vi tar bara upp för de är så tunna. Så det tar bara en minut
Jaha.
i rumstemperatur.
Just det.
Då är de lite kalla än, men
Ja.
Just det. Men äh, äter man efter man har frysat ner dem, då kan man äta dem kallt. Alltså.
jo, alltså de blir, alltså de tinar snabbt så att de blir rumstemperatur. Eller så tinar man i mikron.
Ja, okej då.
Men det är lika gott äta man kallt och varmt. Alltså, varm är godare.
Jag vill att, jag vill att den ska vara kall så att inte smöret smält, så jag kan njuta av smör.
Jaha.
อืม
<laughs> Okej.
อืม
Ja.
อธิบายด้วย
Och i förr i tiden så bakade man på vår och på höst. Det var vanligt.
Just det.
Och då bakade man sånt här och åt eh, samma dag. Men eftersom man inte hade fryst så kunde man inte spara.
Just det.
Men då gjorde man tunnbröd som är hårt, som man kan spara i flera år.
Jaha, okej. Just det.
Jaha, de tunna verkar de.
Ja. ในสมัยก่อนเขาก็จะเอ่อทำแล้วก็กินในวันเดียวเสร็จเลยเพราะว่าไม่มีช่องเอ่อช่องฟรีซนะครับช่องแช่แข็งแล้วก็ตอนหลังเขาก็จะทำเอ่อเนื่องจากไม่มีช่องฟรีซหรือว่าที่แช่แข็งเนี่ยเขาจะไม่ให้มันบางขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะเก็บไว้ได้นานเฟรดยาปานุนี่น้องเฟรดช่วยงานปัดฝุ่น
Så man kan ha det så här på mitten av bordet så att allt mjöl stannar här. Och så får vi städa sen på slutet.
แต่
Och så vänder man.
Oh, den där var svartare än innan.
Ja.
โอ้ย
Men det är fortfarande inget som är gult och det betyder att
กลับอีก ข้าง
det är bra.
Härligt.
Så.
Ja, bra.
Paul, kan du lägga bort den?
Jag tror nu jag ska vara direkt hjälp i dem, eller?
Där. Och så sopar vi lite grann här så att när vi tar nästa då har man en
Vill du ha den andra biten?
Just det.
ren plats.
Mm.
Fortsätt.
Var den här sopan?
Ja, den har blivit sopad av.
แต่นี่อันที่สองก็มีคนช่วยกินแล้วนะครับ Ja.
Men pojkar, när ni har börjat fika klart också, då får ni ta
Här är varmt.
Den är precis ut.
och grädda.
Mm.
Vad sa du?
Jag säger, när ni känner att ni har fika så ni är mätt, då får man sköta gräddningen.
อืม
Magnus känns så synd. Du är svart ansikte.
Jag känner mig redan mätt.
ดูเหมือนว่าเราจะไม่แน่ใจจะเหลือเอ่อขนมปังไว้กินอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเด็กทุกคน
เอามาแผ่นไหนก็เกลี้ยงหมดเลยค่ะ
หิวมาก
หนุ่มๆเพียบเลย
เออ Eller Josefin, vi vet inte om det finns kvar till. <laughs> För vi är hungriga. <laughs> Ja, i sådana fall jag, jag får äta för er istället då.
De är redan halvvägs in på den andra biten.
Ja,
เดี๋ยวแม่จะเอาใส่ แม่เคยทำอยู่
får se.
อืม
Ät lite med dem där.
Ja.
Jag tycker lätt, jag vill du
Nu är det fel väg.
เราจะต้องเอาแป้งออกนะคะ เพราะว่างั้นมันจะไหม้แป้ง ฝุ่นที่เป็นฝุ่นๆ
Jag kollar vidare på det här och
นะคะ
Mamma.
Och det får man också tänka så man inte eh, lägger ner mjöl här under.
Mamma, kan du find för att ta
För att de blir jättedåliga när de är brända.
Jaha, ต้องไม่มีแป้งอยู่ใต้ไอ้แผ่นตรงนี้นะครับ
Nästa mjölkkaka, vi springer upp med den åt Ronny.
Ja.
Får se nu, första. Bra! เยี่ยมมาก Bravo!
Bravo, bravo. Är den här Jenny som man använder?
Nej, de ligger
Det är våran här. Här.
Okej.
ตรงนี้
Så när det har börjat bubbla, vänta lite till tills de kom upp och sen börjar
Just det. โอเค
ต้องรอให้มันเป็น
Tror vi väntar lite till.
ฟองๆขึ้น มานิดนึงพ่อบอกแม่นะ
โอเค เราจะรอให้มันเอ่อพองนิดนึงเนาะแล้วค่อยๆยก Vad tror du, Jenny, nu?
Ja, nu kan du börja.
แม่เริ่มพองแล้วก็เราก็เอ่อช่วยขยับนะครับ จะได้ไม่ไหม้ตรงพื้นขนมปัง Bra Pia.
แม่ก็เก่งอยู่
Just det, ni har gjort förut.
อยู่ด่ะ
Bakar vi inte Brängård också?
เนาะเนาะแดนโก้ตัวสวย
Jaha, även i Brändgård.
Ja, för där hade vi bagarstuga.
Jaha. Ja, just det.
Det bästa med det huset.
อืม
Synd att det inte används nu.
Ja, och den var jättebra.
Mm.
ใกล้แล้ว อันนี้คุณแม่เป็นคน
Oj, jag tror du måste lyfta upp den, tror jag. Eller?
ข้างบนจะเป็นจุดที่ร้อนที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังขาวๆอยู่เราก็จะยกขึ้นมานิดนึงค่ะ
Jag tror nästan de är lite ogräddade i mitten.
Nej, det var bra.
Jag ska bara säga det åt dem som vi.
Ja, det var bra. Jo.
Ja.
ใช่
Ska jag huka med, alltså ved kanske?
Ja, alltså det, det är alltid bra ju mindre det är.
Jenny
Ja.
Det är ingen
Oj, kanske jag börjar brinna på kanten.
Du kan se, där är han lite mer bränd.
Mm.
Så då kan man ta att den kanten, för det, den som är längst in, det är den som blir gräddad mest.
Oj. Mm.
Ja, så.
Förlåt.
Mm.
Ja, men då, då ses vi, Josefin, på tisdag. Titta här.
Och kanske får du se en julkaka, vi vet inte.
Ja, ja.
Ja, <laughs> precis. Ja. Ja, tur behöver man. <laughs> Okej.
Jag måste springa.
Får jag prova här?
Ja.
Eh,
Bara välj en.
Och så
Just det.
Så att man kollar.
Jag följer med ju.
Den kommer.
Ja.
นี้
sextio
เจนนี่บอกว่า
Från mitten จากตรงกลางไป ห้ามกดหนัก กดเบาๆ Vad ska ni?
De ska ge till Ronny.
Jag tar in här Ronny.
Ja, okej.
Så, och så vända.
Nu räcker det.
แล้วก็พลิกมา Ja.
Finns det någon toa här?
Nej, men gå till Ronny.
Jag tror inte.
Stäng dörren, tack.
Perfektion. All mjöl är i sin plats.
Bra.
Stäng det.
Jag sa stäng dörren, tack och Magnus, varsågod.
Det är det räcker? Eller? Behöver större?
Nej, det är bra. Och så tar du den taggiga på en sida, vänd och nästa sida.
Okej.
แล้วก็ใส่ตรงนี้เพราะว่าให้มันเป็นรูนะครับ มันจะได้ไม่พองจะขนมปังจะได้ไม่พองตรงกลาง
Och nu kommer några som har
Det är jättebra att du vill hjälpa till.
Jag
Har du gjort på båda sidor?
Ja.
Mhm. Då sopar du.
Sopa.
Och så sen lägg på.
อร่อยมากครับอาจารย์ <laughs> วิไลลักษณ์
Jag
อืม
Åh, Matgårdens
เอ่อ Okej. Vadå? Ska jag hålla?
Bagarstuga.
Bagarstuga.
Ska det inte vara ett
Jaha, okej. Just det.
Vi ska se.
Det gick sönder.
Ja.
วางลงใช่ไหมครับ แล้วก็ อ๋อ พลิก รอ
ปัด
แล้วสำคัญมากต้องปัดเอาแป้งออก ใช่ไหมครับ ไม่งั้นมันจะไหม้เออ
Jag måste ta jättelänge.
Och så, du, känn, du har övat så mycket nu så du vänder.
Ja, nu får vi se. Nu ska vi se. Oj.
โอ้ยมันมา แม่ลืมนะ
Oj, inte bra. <laughs> Uh.
เยี่ยมมากครับน้องเฟรส
Jag är klar.
เยี่ยม
Då lägger du
ครับเดี๋ยวจะทานเผื่อครับอาจารย์ครับอร่อยมากเลยหอมมากดูเด็กๆ
เลยลูกน้องเฟรสทำ
ดูเด็กช่วยทำงานด้วย
น้องหยิบไปวางได้เลยครับเอาไปเข้าแถวไว้ตรงนั้นเยี่ยมมาก
รอให้มันเย็น
เยี่ยมมาก
ไปบอกครับ
น้องเพชรจะไป fika ต่อให้เสร็จไหมครับ
เอาไป fika เลยพี่ฮอป fika หรือยัง
อิ่มแล้วpå något sätt.
อิ่มแล้วเหรอลูก
คือเพิ่งกินกันแบบ
โอ้
Ja, eller ja,
ไหมครับเด็กชอบกินมากเลย เป็นกิจกรรม ในครอบครัวนะครับที่ เด็กก็มาช่วยด้วย แล้วก็แล้วก็อิ่มท้องด้วย
Pappa
อย่างครอบครัวรับรองที่เรามาอยู่ที่มาทำด้วยตรงนี้ก็คือ
อันตราย
เอ่อรู้จักมาเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้วตอนนี้ผมเป็นเยาวชนแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วเราก็ชอบกินมาก
Ja, så det, han blir automatiskt.
วันนี้ เดี๋ยวเราจะกินขนม
Små.
มีคุกกับเผื่อทุกๆคนนะ คะ
Jo, när jag kör med den där.
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าเราเจอหรือพบสิ่งดีๆ เราจะไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูได้เห็นเพื่อเป็น ข้อมูลเป็นความรู้สิ่งดีๆที่ส่งมาให้กันค่ะสำหรับวันนี้โอ้ยตายแล้วจะไหม้หรือเปล่า
ไม่เออไม่มีสมุนครับ
ไม่ไม่ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hej då บ๊ายบาย <laughs> น้องเฟรดครับ สวัสดีครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกทุกคนครับ สวัสดีครับ